อ่านหนังสือฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรของริค วอลเลน วันที่ 4 คุณถูกสร้างมาเพื่อนิรันดร์กาล พระเจ้าทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจของมนุษย์ ปัญญาจารย์ บทที่ 3 ข้อที่ 11 แน่นอนพระเจ้าคงไม่สร้างมนุษย์ให้มีชีวิตเพื่อให้อยู่แค่วันเดียว ไม่ ไม่ มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อนิรันดร์กาล อับราฮัม ลินคอล์น ชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เรามี การใช้ชีวิตในโลกนี้เป็นเพียงการซ้อมใหญ่ก่อนเวลาจริงจะมาถึง นั่นก็คือในนิรันดร์กาล ที่เป็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตภายหลังความตาย ณ ที่นั่นคุณจะใช้เวลาอีกยาวนานกว่าที่จะอยู่ในโลกนี้อีกหลายเท่า โลกนี้เปรียบเสมือนโรงละครขนาดใหญ่ เป็นที่เริ่มฝึกฝน เป็นสถานที่สำหรับทดสอบชีวิตของคุณ ก่อนที่จะเข้าสู่นิรันดร์กาล โลกเป็นเหมือนที่ฝึกซ้อม เป็นที่อุ่นเครื่อง ก่อนที่จะเข้าสู่นิรันดร์กาลที่เป็นสนามจริง ดังนั้นชีวิตในโลกนี้จึงเป็นการเตรียมตัวสำหรับนิรันดร์กาล มากที่สุดคุณก็สามารถมีชีวิตอยู่ในโลกแค่100 ปี แต่คุณจะใช้ชีวิต ใช้เวลาตลอดไปในนิรันดร์กาล เวลาของคุณในโลกเป็นเหมือนอย่างที่เซอร์โทมัสบราวน์กล่าวว่า เป็นเพียงจุดเล็กๆในนิรันดร์กาล คุณถูกสร้างมาให้คงอยู่ตลอดไป พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจของมนุษย์ ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อที่ 11 คุณมีสัญชาตญาณที่แสวงหาการมีชีวิตนิรันดร์ติดตัวมา นี่เป็นเพราะพระเจ้าได้ทรงออกแบบคุณ ตามพระฉายาของพระองค์ให้มีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ แม้เรารู้ว่าในที่สุดทุกคนก็ต้องตาย แต่ความตายมักจะดูไม่เป็นธรรมชาติและไม่ยุติธรรม เหตุผลที่เรารู้สึกว่าเราควรอยู่ชั่วนิรันดร์ก็เพราะว่า พระเจ้าทรงบรรจุความปรารถนาเช่นนั้นไว้ในสมองของเรา วันหนึ่ง หัวใจคุณจะหยุดเต้น นั่นเป็นจุดจบของร่างกายและเวลาของคุณในโลกนี้ แต่มันไม่ใช่การสิ้นสุดของคุณ ร่างกายของคุณในโลกนี้เป็นเพียงเรือนดินซึ่งเป็นที่อาศัยชั่วคราวสำหรับจิตวิญญาณ พระคัมภีร์เรียกร่างกายในโลกนี้ว่าเต็นท์ แต่กล่าวถึงร่างกายอนาคตของคุณว่าเป็นบ้าน พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อเต็นท์ที่เราอยู่นั้น คือร่างกายในโลกนี้พังทลายลง พระเจ้าจะประทานบ้านในสวรรค์ให้เราอยู่ เป็นบ้านที่พระองค์เองทรงสร้างซึ่งจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 1 แม้ว่าชีวิตในโลกนี้จะหยิบยื่นทางเลือกหลายอย่าง แต่นิรันดร์กาลเสนอทางเลือกเพียงสองอย่าง คือ สวรรค์และนรก ความสัมพันธ์ ของคุณกับพระเจ้าในโลกนี้จะกำหนดความสัมพันธ์ของคุณกับพระองค์ในนิรันดร์กาล ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะรักและวางใจในพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า คุณก็จะได้รับเชิญให้ใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดในนิรันดร์กาลกับพระองค์ ตรงกันข้าม ถ้าคุณปฏิเสธความรัก การยกโทษ และความรอดของพระองค์ คุณจะถูกแยกจากพระเจ้าตลอดไปในนิรันดร์กาล C.S. ลูอิสกล่าวว่า มีคนอยู่สองประเภท คือคนที่ทูลพระเจ้าว่า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ กับคนที่พระเจ้าตรัสว่า ก็ได้ตามใจเจ้าแล้วกัน น่าเศร้าที่หลายคนต้องทนทุกข์ชั่วนิรันดร์โดยปราศจากพระเจ้า เพราะว่าพวกเขาได้เลือกที่จะอยู่ในโลกนี้ โดยปราศจากพระองค์ เมื่อคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ และคุณรู้ว่าชีวิตเป็นเพียงการเตรียมตัวสำหรับนิรันดร์กาล คุณก็จะเริ่มดำเนินชีวิตแตกต่างจากเดิม คุณจะเริ่มดำเนินชีวิตโดยคำนึงถึงนิรันดร์กาล คุณก็จะเริ่มดำเนินชีวิตแตกต่างจากเดิม และนั่นจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะตอบสนองอย่างไรต่อความสัมพันธ์ การงาน และสถานการณ์ทุกอย่าง และโดยทันใดคุณจะพบว่ากิจกรรม เป้าหมาย และปัญหาหลายอย่าง ที่เมื่อก่อนนั้นดูเหมือนการสำคัญ ก็จะกลายเป็นเรื่องเหลวไหล ไร้สาระ และไม่มีคุณค่าพอที่จะให้คุณใส่ใจ ยิ่งคุณดำเนินชีวิตใกล้ชิดพระเจ้าเท่าไร สิ่งอื่นๆก็จะเล็กลงเท่านั้น เมื่อคุณใช้ชีวิตโดยคำนึงถึงนิรันดร์กาล ค่านิยมของคุณจะเปลี่ยนไป คุณใช้เวลาและเงินของคุณอย่างฉลาดขึ้น คุณให้ความสำคัญแก่ความสัมพันธ์ และชีวิตภายในมากกว่าชื่อเสียง หรือความมั่นคง ความมั่งคั่ง หรือความสำเร็จ หรือแม้แต่ความสนุกสนาน ลำดับความสำคัญของคุณจะถูกจัดใหม่ การไล่ตามกระแสแฟชั่น และค่านิยมที่แพร่หลายอยู่นั้นจะไม่สำคัญอีกต่อไป เปาโลกล่าวว่า เนื่องจากสิ่งที่พระคริสต์ได้กระทำสิ่งต่างๆ เหล่านั้นก็ข้าพเจ้าคิดว่าสำคัญมาก บัดนี้ข้าพเจ้าถือว่าไร้ค่าแล้ว ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถ้าเวลาในโลกนี้คือทั้งหมดของชีวิตคุณ ผมก็จะเสนอให้คุณเริ่มใช้ชีวิตอย่างสุดเหวี่ยงในทันที คุณลืมการเป็นคนดีและมีศีลธรรมได้เลย และคุณก็ไม่ต้องห่วงถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของคุณ คุณสามารถปรนเปรอตัวเองอย่างสุดแสนจะเห็นแก่ตัว เพราะว่าการกระทำของคุณจะไม่มีผลสะท้อนระยะยาว แต่ถ้าความตายไม่ใช่จุดจบของคุณ คุณจำเป็นต้องคิดใหม่ และนี่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความตายไม่ใช่การสิ้นสูญ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงคุณเข้าสู่นิรันดร์กาล ดังนั้นทุกสิ่งที่คุณทำบนโลกจึงมีผลนิรันดร์ การกระทำทุกอย่างในชีวิตนี้จึงเป็นเหมือนเสียงที่สะท้อนไปถึงนิรันดร์กาล แง่มุมที่สร้างความเสียหายมากที่สุดของการใช้ชีวิตในปัจจุบันคือ การคิดแค่ระยะสั้นๆ ถ้าคุณต้องการให้ชีวิตนี้มีค่าที่สุด คุณต้องคิดถึงนิรันดร์กาลไว้เสมอ และให้คุณค่าแก่มันในจิตใจของคุณ ชีวิตไม่ได้มีแค่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ วันนี้คือส่วนยอดเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งที่เรามองเห็นได้ แต่นิรันดร์กาลเป็นส่วนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งคุณมองไม่เห็น เพราะมันอยู่ใต้ผิวน้ำ การอยู่กับพระเจ้าในนิรันดร์กาลจะเป็นอย่างไร ถ้าพูดกันตามความจริง เราจะรู้ว่าสมองเราไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจความอัศจรรย์ และความยิ่งใหญ่ของสวรรค์ได้ มันก็เหมือนการพยายามบรรยายอินเทอร์เน็ตให้มดเข้าใจ มันไม่มีประโยชน์ มนุษย์ยังไม่สามารถคิดค้นคำพูดที่เหมาะสมที่สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ของนิรันดร์กาล พระคัมภีร์กล่าวว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 9 อย่างไรก็ตาม พระเจ้าได้ประทานภาพสลัวๆของนิรันดร์กาลแก่เราในพระวจนะของพระองค์ เรารู้ว่าเวลานี้พระเจ้าทรงเตรียมบ้านถาวรแก่เราและในสวรรค์ เราจะพบกับคนที่เรารักซึ่งเชื่อในพระเยซูอีกครั้ง เราจะพ้นจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทุกอย่าง รับรางวัลสำหรับความซื่อสัตย์ของเราในโลก และได้รับมอบหมายให้ทำงานที่เราจะพึงพอใจอีกครั้ง เราจะไม่นอนเอกเขนกบนเมฆดีดพิณโดยมีวงแสงรอบศีรษะ แต่เราจะมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างไม่ขาดสาย และพระองค์จะทรงอยู่กับเราอย่างมีความสุข ไม่มีขีดจำกัดตลอดไป วันหนึ่งพระเยซูจะตรัสว่า ผู้ได้รับพรจากพระบิดาของเรา มารับมรดกของท่านเถิด คืออาณาจักรที่เตรียมไว้สำหรับท่านตั้งแต่ทรงสร้างโลก แมทธิว บทที่ 25 ข้อ 34 C.S. ลูอิส สรุปความหมายของนิรันดร์กาลในหน้าสุดท้ายของวรรณกรรมเยาวชนชุดนาเนีย ซึ่งมีทั้งหมด 7 เล่มว่า สำหรับเรานี่คือจุดจบของเรื่องราวทั้งหมด แต่สำหรับพวกเขา มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องจริง ชีวิตทั้งชีวิตของพวกเขาบนโลกนี้ เป็นเหมือนเนื้อหาสั้นๆที่อยู่ในหน้าปกและปกรองของหนังสือ ล่าสุดในขณะนี้พวกเขาก็ได้เริ่มต้นบทที่ 1 ของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่มีใครในโลกเคยอ่าน ที่จะดำเนินต่อไป และทุกบทจะดียิ่งกว่าบทที่ผ่านมา พระเจ้าทรงมีพระประสงค์สำหรับชีวิตของคุณในโลกนี้ แต่มันไม่จบลงที่นี่ แผนการของพระองค์มีมากมายเกินกว่าเวลาในไม่กี่สิบปีที่คุณจะอยู่ในโลกใบนี้ มันมีความหมายมากกว่า โอกาสครั้งเดียวในชีวิต พระเจ้าทรงเสนอโอกาสที่ไกลเกินกว่าชีวิตนี้ให้แก่คุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า แผนการของพระเจ้าตั้งมั่นคงเป็นนิจ พระดำริของพระองค์อยู่ชั่วพันชาติพันธุ์ สดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 11 เวลาเดียวที่คนส่วนใหญ่จะคิดถึงนิรันดร์กาลคือในงานศพ ซึ่งมักจะเป็นความคิดที่ไม่ลึกซึ้ง คล้อยตามอารมณ์ และก่อเกิดความไม่รู้ คุณอาจรู้สึกว่ามันน่ากลัวที่คิดถึงเรื่องความตาย แต่ที่จริงมันไม่ส่งผลดีเลย ที่จะดำเนินชีวิตโดยไม่ยอมรับความตาย และไม่ยอมพิจารณาสิ่งที่คุณไม่มีทางหลีกเลี่ยง ปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อที่ 2 คนโง่เท่านั้นที่จะใช้ชีวิตโดยไม่เตรียมตัวรับมือสิ่งที่เรารู้ว่าต้องเกิดขึ้น คุณต้องคิดถึงนิรันดร์กาลมากขึ้นไม่ใช่น้อยลง 9 เดือนที่คุณอยู่ในครรภ์มารดาไม่ใช่จุดจบในตัวของมันเอง แต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อชีวิตใหม่ ชีวิตในโลกนี้เป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตในนิรันดร์กาล ฉะนั้นถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยทางพระเยซู คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวความตาย เพราะนั่นคือประตูสู่นิรันดร์กาล ความตายอาจจะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของคุณที่จะอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ใช่ชั่วโมงสุดท้ายและจุดจบของชีวิตของคุณ แต่เป็นวันเกิดของคุณเพื่อเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ พระคัมภีร์กล่าวว่า โลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรา เรารอคอยที่จะอยู่บ้านถาวรของเราในสวรรค์ ฮิบรูบทที่ 13 ข้อ 14 เมื่อเทียบกับนิรันดร์กาลเวลาในโลกนี้ก็เหมือนกับแค่การกระพริบตา แต่ผลของมันจะคงอยู่ตลอดไป การกระทำในโลกนี้มีปลายทางอยู่ที่นิรันดร์กาล ดังนั้นเราควรจะตระหนักว่าทุกขณะที่เราอยู่ในร่างกายบนโลกนี้ เป็นเวลาที่เราอยู่ห่างจากบ้านถาวรที่เราจะอยู่กับพระเยซูในสวรรค์ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 6 หลายปีก่อนคำขวัญหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมได้ให้กำลังใจแก่ผู้คนให้ดำเนินชีวิตแต่ละวัน เหมือนวันแรกของเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของคุณ อันที่จริงจะฉลาดกว่าถ้าคุณใช้ชีวิตแต่ละวัน เหมือนกับมันเป็นวันสุดท้ายในชีวิต แมทธิว แฮนลีย์กล่าวว่า การเตรียมตัวสำหรับวันสุดท้ายควรจะเป็นงานที่เราทำทุกวัน วันที่ 4 สรุปประเด็นสำหรับการใคร่ครวญชีวิตไม่ได้เริ่มต้นและจบลงแค่ในโลกนี้เท่านั้น ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ โลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังล่วงไป แต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 17 คำถามสำหรับการพิจารณา ในเมื่อฉันถูกสร้างมาเพื่อนิรันดร์กาล วันนี้มีสิ่งใดที่ฉันควรจะหยุดทำ และสิ่งใดที่ฉันควรจะเริ่มลงมือทำ จบวันที่ 4 เดี๋ยวพบกันใหม่วันที่ 5 นะคะ สวัสดีค่ะ